ต่อไป ต่อไปมาดูวิธีการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือปิดประตูรถนะครับ แล้วก็กดล็อก โอเคเช็คได้เลยนะครับ โอเครถล็อกปกติ ต่อไปเป็นการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ โดยการกดล็อก สามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ รถสตาร์ทติดแล้วนะครับ ดูไฟ daytime ขึ้นนะครับ เป็นการสมบูรณ์นะครับ ต่อไปวิธีการปิดด้วยรีโมทนะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่ต้องการขึ้นไปขับรถและต้องการสตาร์ทไว้ หรือว่าคุยงานต่อ หรือว่าคุยธุระกัน หรือว่าจะกินเบียร์ก็แล้วแต่นะครับ วิธีการปิดก็กดเหมือนเดิมครับ แบบสตาร์ทเหมือนเดิมก็คือกดปุ่มล็อกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ รถดับแล้วครับ ถือว่า สองจุดศูนย์ Bi-Turbo หรือ สองจุดศูนย์ ธรรมดา ใช้กับตัว รีโมทชุดนี้ ได้เลยครับ confirm